ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยตัวละครอย่างไอรินนะครับก็จะมีการออกเซตไอเทมเนี่ยหลักๆอยู่2เซตนะครับก็จะเป็นเซตกายภาพกับเซตเวทนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะฉีกไปหน่อยนะครับก็คือเล่นผสมทั้งเวททั้งกายภาพเลยนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ได้พูดถึงสายผสมนะเราจะพูดถึงแค่สายเวทกับสายกายภาพนะครับทุกคนนั่นแหละครับ2สายนี้เนี่ยผมก็จะลองมาวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียเนี่ยมันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับสำหรับ2สายนี้เนี่ยอันไหนมันน่าจะคุ้มที่สุดของตัวละครนี้นะฮะทุกคนนั่นแหละครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะฮะฝากกดไลค์ให้คนละ1ทีเนี่ยจะขอบคุณมากๆนะฮะ
All I want is freedom.
ไปดูกันเลยครับใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมร้านเติมเกมราคาสุดคุ้มสุดประหยัดเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า 50 แพ็คคูปองนะครับและเติมไวเข้าภายใน 5 นาทีเท่านั้นนะฮะและอย่าลืมแอดไลน์ Golden เติมเกมและติดตาม Facebook Fanpage Golden เติมเกมเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆโปรคุ้มๆก่อนใครบอกเลยคุ้มทุกเกมสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะครับพี่มีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ID skin rare rank สูงๆ rune ครบราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทมี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ขึ้นหน้าเพจนี้เลยครับ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ID มีประกันหลังการขายและเพจยังรับซื้อ ID RoV ราคาร้อนนะครับย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะครับถ้าสนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนครับก่อนอื่นเนี่ยผมขออธิบายก่อนนะครับว่าเซตไอเทมที่ผมมาใช้เนี่ยก็คือเซตไอเทมที่ยอดนิยมของสายนั้นนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็มากันที่การโจมตีปกติกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ
First blood. Life. Right on the beat. First blood.
ต่อมาครับข้อที่ 2 ที่เราจะวัดกันนะครับก็คือการเก็บกระสุนของ ulti นะครับว่าสายไหนเนี่ยมันเก็บได้ไวกว่ากันนะครับทุกคน
Huh? Hey? Hey? Yeah. May I have this dance? Huh? Right on the beat. Yeah, may I? Let the ball begin. May I have this dance? Let the ball begin.
ต่อมาครับข้อที่ 3 ที่จะแข่งกันครับก็คือเรื่องของ skill passive หรือว่า skill ติดตัวนะทุกคนว่าของใครเนี่ยมันใช้ได้ถี่กว่ากันแล้วก็บ่อยกว่ากันนะครับไอ้เรื่องการเดินจุกไปจุกมาเนี่ยแล้วก็ผมจะจับเวลานะครับภายใน 10 วินาทีนะครับแล้วดูกันนะครับว่ามันพุ่งไปกี่ครั้งนะครับภายในเวลาเพียง 10 วินาทีนะครับ
Right on the beat. Fantastic variation. Ta-da! Time for the ball. Uh-huh.
ต่อมาครับข้อที่4ครับก็คือการใช้ skill 1รัวๆใส่เป้าหมายนะครับแล้วดูกันนะครับว่าเป้าหมายเนี่ยของใครมันตายไวกว่ากันนะครับ
There's a fine line between surprise and shock.
You have defeated an enemy.
Don't go away. Hi. Don't go away.
You have defeated an enemy.
ต่อมาครับข้อที่5ครับก็คือการใช้ ulti ครับ
Ultimate. Ultimate.
การทดลองต่อมานี้นะฮะผมก็จะให้ตัวละครอย่างไอรินนะครับ combo skill ใส่ไฮยาเตะนะครับแล้วเรามาดูกันนะว่า2สายนี้เนี่ยใครสามารถฆ่าไฮยาเตะได้เร็วกว่ากันนะครับแล้วก็การ combo เนี่ยจะ combo skill เหมือนกันทั้ง2สายเลยนะฮะ
They can only do your heart.
First blood.
Life is the most beautiful playground. I was taught the rules. Now I can break them.
First blood.
Life is the most beautiful playground.
ต่อมาครับโซโล่ตี Dark ครับใครไวกว่ากันครับ
Don't go away. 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 May I?
Slayer has been defeated.
Don't go away. The rules.
สรุปครับทุกคนจากที่เราทดลองกันมาหลายอย่างนะครับจริงๆเนี่ยผมตอนก่อนทำคลิปนี้นะผมค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับว่าสายเวทเนี่ยมันน่าจะชนะขาดเลยนะครับผมถ้าเกิดเทียบกับสายกายภาพนะครับแต่พอเรามาทดลองจริงๆแล้วเนี่ยคือกลายเป็นว่าสายกายภาพเนี่ยดูเหมือนมันจะ work กว่าสายเวทซะอีกนะครับทุกคนอย่างเช่น skill หนึ่งครับที่ damage ของเวทมันค่อนข้างแรงนะถ้าเกิดเรามองในมุมเดียวว่าถ้าออกของเวทเนี่ยมันอาจจะแรงกว่ากายภาพจริงเนี่ยแต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมันออกเป็นของกันเวทเนี่ยคือกลายเป็นว่า skill หนึ่งเราเนี่ยมันจะง่อยไปเลยนะทุกคนรวมๆแล้วเนี่ยคืออย่างที่เห็นเลยนะว่าสายกายภาพเนี่ยมันชนะมาเกือบจะหมดเลยก็ว่าได้นะทุกคนแปลกดีเหมือนกันเว้ยตอนแรกผมคิดว่าสายเวทเนี่ยมันจะ work กว่าสายกายภาพแบบเห็นๆกลายเป็นกายภาพแม่งชนะขาดเฉย อย่าง ulti มันก็แรงกว่าเห็นๆเลยนะมันติดขีได้เนี่ยมันก็ขึ้นหลัก800 900เลยนะที่เห็นในคลิปเนี่ยแต่เป็นของเวทนี่คือขึ้นแค่เท่าไหร่600 700หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด500 600นะฮะนั่นแหละครับทุกคนกลายเป็นสายกายภาพเนี่ยดูเหมือนจะ work กว่านะครับผมตรงนี้ก็ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ออกของแบบละเอียดด้วยนะว่าสุดออกของที่มันแรงที่สุดของสายเวทกับออกของที่มันแรงที่สุดของสายกายภาพเนี่ยว่ามันแตกต่างกันยังไงนะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้เจาะละเอียดถึงขั้น rune พลังแฝงนะครับอันนี้เอาแบบคร่าวๆนะครับเซตที่คนทั่วไปเขาเล่นกันนะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ไปละเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
ป้อมเลน